โห พูดเหมือนผู้ใหญ่เลยอ่ะ ไปดูที่แม่ทำอะไร เร็วๆ คนอะไรไม่เก่งเลยอ่ะ ไม่เก่งเลย ดูที่สู้แม่ก็ไม่ได้ แม่เก่งกว่า
น้องซิง น้องซิงมาดูแม่นี่
แม่หนีทำไมอ่ะ ฮะ โอ้ แมงวันเยอะ กลัว <laughs> แม่กลัว ดูดิลูก เอามือยัดเข้าไปด้วยดิ แล้วป้อนตัวนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวป้าถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง